ก็ คนนี้ครับเจ้าสาวของผมครับก็ เป็นคนที่ ยิ้มแย้ม เก่งอัธยาศัยดี ทัศนคติดีผมพี่ present ก่อน present เจ้าสาวนิดนึง ก็คือ โอ้ยผมไปไม่ถูก <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้ามอบคู่ชีวิตคู่พระพร ที่ เป็น ทั้งเพื่อนเป็นทั้ง คู่ชีวิตเป็นทุกๆอย่างให้สำหรับผม แล้วก็ ขอบคุณพ่อกับแม่ของเมลด้วยก็ ขอบคุณที่ ก็ขอบคุณ มากๆครับขอบคุณ
ด้วยความรักตื้นตันหัวใจของเจ้าบ่าวเอาต่อเลยครับ
ขอบคุณที่ให้มีลูกสาวดีๆ ที่ดีมันไม่รู้จะพูดคำไหนครับก็ที่ขอนแก่นก็อาจจะเบลอๆอาจจะพูดไม่ได้เยอะที่นี่ก็ ขอพูดหน่อยนิดนึง <laughs> ก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พ่อแม่ ทั้งพ่อแม่ทั้ง พ่อแม่ฝั่งเมลพ่อแม่ฝั่งผมก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามาอยู่เป็นคู่พระพรด้วยกัน ก็ขอจะบอกว่าจากนี้ก็จะจับมือไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันขนาดไหนทุกคนอาจจะมีคำถามว่าเราสองคนจะอยู่ที่ไหน ก็ตอบตรงนี้เลยว่า ยังไม่รู้ครับ ก็คือให้มันเป็นเรื่องอนาคตให้มันเป็นเราก็พยายามอธิษฐานอยู่ว่าให้พระเจ้าให้แผนการและเราสองคนก็เชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของเราทั้งสองคน ก็ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ทีนี้ฟังเสียงของเจ้าสาวบ้างนะครับ
ไม่มีเสียงนะคะก็อยู่ที่ขอนแก่นผิดสคริปต์โบเคยกล่าวขอบคุณตอนที่เขาบอกความรู้สึกใช่ไหมคะก็ สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดี ครับ ก็ สำหรับความรู้สึกที่อยากบอกนะคะก็ ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณพระเจ้าแหละที่ ให้เราเป็นคู่พระพรกันนะคะแล้วก็อยากขอบคุณก๊อตที่ทำให้ ชีวิตของทำให้มันเกิดงานวันนี้แล้วก็วันที่4ด้วยเมื่อกี้ที่ผ่านมา2วันนะคะก็ เมื่อกี้เรา สรรพคุณเจ้าสาว ไปแล้วนะแล้วก็ ขอบคุณก๊อตที่ก๊อตเป็นคน ที่คอย support เสมอเป็น supporter ที่ดีให้กับชีวิตของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ส่งคู่ชีวิตที่ดีแล้วก็ทำงานเก่งก็ขอบคุณพระเจ้า นะคะ อะไรจะบอกอีกแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกคือ ในชีวิตของเรา ในอนาคตเนาะเราก็เชื่อว่าเราจะ จับมือกันไปเหมือนที่ก๊อตบอกเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะเดินไปในทางของพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงนำทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็สิ่งไหนที่กังวลอยู่นะคะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะเตรียมให้ค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็
ครับ เดี๋ยว ผมกับเมลสองคนมี เพลงที่จะมอบให้ทุกคนด้วยนะครับ
จริงๆถ้าเห็นใน Presentation ก็จะมีช่วงที่เราร้องเพลงอันเปิดตัวนะคะแต่วันนี้ก็ อาจจะ เสียงไม่เต็มร้อยนะคะแต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนใช้ใจฟังนะคะ เราขอมอบเพลงนี้จาก หัวใจ
ครับ
ให้พี่น้องทุกคนแล้วก็ให้กันและกัน ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ อันนี้คือสิ่งที่หนูหลงรักเขาแบบ เป็นแบบ first impression เลยสิ่งที่ประทับใจมาก
เธอ คิดถึง
สิ่งในความจริงในความฝัน ทุกๆวัน ทุกเมื่อใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน
เธอ รู้ในหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอ ฉันโชคดีที่เธอ ได้ตกลงกับเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกาย คนที่เธอที่ เธอส่ง ตาฉัน คนที่
เธอที่ หัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวแหละเธอที่ต้องการฉันจะ สุดสุดใจ
วิญญาณและหัวใจ
นั่นคือฉันจะรักเธอ
ไม่เมื่อไรจะทำได้
หัวใจฉันมี เธอเพียงคนเดียวเมื่อมีเธอที่ใจจะรอ ฉันขอภาวนาว่าผ่านฟ้า แสงดาว นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรจะทำได้ ทั้งหัวใจฉันมีเธอ เพียงเธอ คนเดียว ขอบคุณครับ
ค่ะและลำดับถัดไปค่ะขอเชิญคู่บ่าวสาวนะคะ กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีในพิธีฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ค่ะ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆอย่างเลย ขอบคุณที่มากันขอบคุณ โอ้ ขอบคุณพระเจ้ามากที่ผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกัน <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนอาจจะ สถานที่อาจจะมี ความผิดพลาดแต่ก็ขออภัยครับ ก็อย่างที่ พ่อของแมวแล้วก็แม่ได้พูดไปก็ ทุกอย่างเราทำมาด้วยใจทุกอย่างเราทำเพื่อทุกคนเพื่อพระเจ้า เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทำให้มีงานทั้งงาน พิธีและก็งานฉลองนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ครอบครัวของก๊อตนะคะคุณแม่แล้วก็พี่ชายครอบครัวเด็กๆนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเมลเองพี่สาวครอบครัวที่เดินทางมาจากขอนแก่นขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ นครศรีธรรมราชนะคะหรือว่าพี่น้องทุกคนภาคใต้ทุกๆคนพี่น้องใต้ทุกคนนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นสะใภ้ใต้เนาะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นสะใภ้ใต้ด้วยค่ะ มีอะไรก็แนะนำแล้วก็ชี้แนะหนูได้นะคะค่ะ